ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา ในการ ประพฤติปฏิบัติตนเอง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าลักษณะของโอตตัปปะเจตสิก คำว่าโอตตัปปะก็คือความกลัว ต่อบาปกรรมที่ตนเองทำความเกรงกลัวต่อ ทุจริต ที่ตนเอง ทำความเกรงกลัว ความชั่ว ความไม่ดี ที่ตนเอง ทำลงไป เมื่อ กลัวแล้วก็ไม่ทำ เมื่อกลัวแล้วก็ไม่ทำบาป เมื่อกลัว แล้วก็ไม่ทำ ทุจริตผิดศีลผิดธรรม หรือว่าผิด กฎหมายบ้านเมือง ที่จะทำให้ตนเองนั้น มีความ ตกต่ำ มากกว่าความเจริญ ท่านแจ้งไว้สี่ลักษณะด้วยกันนั่น ก็คือ โอตา สนะ ลักขณัง มีความ สะดุ้งกลัว ต่อบาปเป็นลักษณะ ก็คือจะทำบาปก็กลัว สะดุ้งกลัว พอเห็นเขาพูดว่าทำบาปแล้วก็ตกนรก หรือว่าไปเห็นภาพวาด นรก ที่พูดได้ ทำบาปทำกรรมไว้ต้องตกไปได้รับโทษอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีความสะดุ้งกลัว เห็นไฟ ที่เขาแสดงว่า ในนรกนั้นมีไฟลุกอยู่ตลอดเวลาไม่มี วันจบสิ้น นับ หมื่นปีแสนปีก็อยู่อย่างนั้น สัตว์ที่ทำกรรมชั่ว ก็จะอยู่อย่างนั้น เมื่อมีความสะดุ้งกลัวอย่างนี้แล้วก็ไม่ทำบาป เพราะกลัวเอง จะไป ทุคติ อยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี ก็คือตกนรกหมกไหม้นั่นเอง ใน ประการที่สอง ปาปานาง อากาลนะละสัง มีการ ไม่ทำบาปเป็นกิจ ถ้าพูดถึงเรื่องให้ทำบาป ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ให้รังแกให้ไปทำร้ายคนอื่นก็จะไม่เอา แม้กระทั่งไปทำร้ายสัตว์เดรัจฉาน ไปทุบไปตีไป ทำอันตรายต่อชีวิต ก็จะไม่เอาเพราะว่า กลัวว่า ทำบาปไปแล้ว ผลกรรมอย่างนั้นก็จะเวียนมาให้ตนเองถูกกระทำบ้าง ในภพชาติต่อไป ก็เลยมีจิตคิดไม่ทำบาป ใน ประการที่สาม ปาปาโตสัง โกจนะ ปจุปทัฏฐานัง มีความละอาย ต่อบาป เป็นผล อาย ที่จะทำความชั่ว อาย ที่จะ ทำทุจริต มีความอาย เมื่อมีความอายแล้วก็ไม่ทำ อายไปว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ย คนที่เป็นญาติ เขาก็จะเสียใจคนในครอบครัวเขาก็จะเสียใจ คนรอบข้างเขาก็จะเสียใจ คนทั่วไปก็ หมดความนับถือ ละอายต่อบาปอย่างนี้ก็เลยไม่ทำ พอทำไปแล้วเนี่ย เราก็รู้ว่า สังคมประณาม ถูกจับได้ตามกฎหมายก็ ติดคุกติดตารางเสียอนาคต ก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไป หาใคร เมื่อทำบาปไปแล้ว มีความละอายอย่างนี้แล้วก็เลยไม่ทำ ไม่ทำ ความไม่ดีไม่งาม ที่จะทำให้ ตนเองนั้นมีความเศร้าหมองในปัจจุบัน แล้วก็ ไปรับ ผล ของกรรมชั่วในอนาคตอีก ทำดีก็ได้รับผลดีทำชั่วก็ได้รับผลชั่ว ตาม การกระทำของตนเอง ใน ประการที่สี่ ปะละ คารวะ ปทัฏฐานัง มีความเคารพผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ ก็คือเคารพต่อ ชีวิตและทรัพย์สินของคนอื่น เคารพคนอื่นว่าเราไปเบียดเบียนเขาแล้วเนี่ยเขาก็เดือดร้อน เราเคารพ ในสิ่งที่เขามีอยู่ก็คือความดีความงามที่เขามีอยู่ เมื่อมีความเคารพเขาอย่างนี้แล้วก็ จะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม คือไม่ไปเบียดเบียนเขานั่นเอง นี่เป็นโอตตัปปะเจตสิกที่เป็นสิ่งที่ดีงามถ้า เราอายชั่วกลัวบาป เราก็จะไม่ทำความชั่ว ดังนั้นสิ่งที่มนุษย์ทำได้ก็คือความดีนั่นเอง เมื่อทำความดีแล้วผลก็จะให้ผลเป็นความสุขในปัจจุบัน แล้วก็ ใน ภพภูมิต่อไปก็ไปสู่สุคติ นี่เป็น โอตตัปปะเจตสิกความละอายต่อบาปทุจริตถ้าเราละอายได้เราก็มีความเจริญในชีวิต อาตมาภาพนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยม ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร